เอาละครับวันนี้มีคนถามมาเยอะเลยนะครับในเรื่องของการที่ขับรถ ทางไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยกิโลสองร้อยกิโลสามร้อยกิโล แล้วดับเครื่องได้เลยไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่ต้องบอกว่าถามกันมานานมากแล้ว ในยุคนี้เป็นยุคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของรถยนต์นั้นเป็นรถยนต์ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่หมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็น engine นะครับเป็นเครื่องยนต์ นะฮะหรือว่าในระบบช่วงล่างในระบบไฟระบบแอร์อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เป็น ระบบใหม่หมดแล้วถ้าเป็นรถที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นไปนะครับดับได้เลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเครื่องยนต์ยุคใหม่ๆนี้ เสื้อสูบนะครับเขาเป็นอลูมิเนียมหมดแล้ว นะฮะบางค่ายบางยี่ห้อเป็นไทเทเนียมไส้ในเป็นไทเทเนียมด้วยเป็นอลลอยนะครับระบายความร้อนได้ดีแล้วก็เรื่องของการสึกหรอนั้นลดกว่าเสื้อสูบที่เป็นเหล็ก ยืนยันได้เลยครับ นะฮะว่ารถรุ่นใหม่ๆปี สองพัน ขึ้นมานั้น วิ่งไปไกลๆนะครับ ร้อย สองร้อย สามร้อยโลนะฮะ ดับเครื่องได้ทันทีทันใดครับ แต่ถ้าเป็นปี ต่ำกว่า สองพัน ปี เก้าสิบเก้า ลงไปอันนี้แล้วแต่เครื่องยนต์ถ้ารถใครเป็นเสื้อเหล็กไม่ได้ครับอันนี้จะต้องมีการวอร์มเครื่องเพื่อลดการสึกหรอนั่นแหละครับเพราะว่าเสื้อเหล็กนั้นระบายความร้อนได้ไม่ดีไม่เหมือนกับเสื้ออลูมิเนียมเอาละครับเดี๋ยวไปดูพี่หมอจะ ชี้ให้ดูว่าเสื้อเหล็กกับเสื้ออลูมิเนียมนั้นแตกต่างกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวเครื่องยนต์เลยครับ นี่แหละครับคือเสื้อสูบแบบอลูมิเนียม นะครับนี่คืออลูมิเนียมนะฮะทั้งแท่งเลย นะครับที่พี่หมอบอกว่าตัวนี้ก็คือดับเครื่องได้เลยอ่ะมาดูเสื้อเหล็กกัน นี่แหละครับเสื้อสูบเป็นเหล็กถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่อมความร้อนไว้เยอะมาก นะครับการกระจายความร้อนสู้เสื้ออลูมิเนียมไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะดูดเสื้อเหล็กให้ดูนะครับนี่คือเสื้อเหล็กนะฮะ เปิดอยู่เลยไหมฮะ ดูนี่ฮะตัวระบายความร้อนได้ดี นี่ครับ ดูดไม่ติด นะฮะ รถของคุณถ้าเป็นเสื้อสูบแบบเหล็กนั้น นะฮะก็ต้องมีการติดเครื่องไว้สักประมาณนาทีหนึ่งหรือสองนาทีนะครับแล้วก็ค่อยดับถ้าเกิดว่าเป็นตัวนู้นดับได้เลยครับให้คำตอบแล้วนะครับตรงนี้ นะครับเสื้อสูบเหล็กระบายความร้อนไม่ดีเท่ากับเสื้อสูบอลูมิเนียมตัวนี้ครับ